สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jamemy กับบักเจมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือคลิปนี้เรามีผู้สาวมาขอ test clan นะครับผมวู้ฮู คือก็ต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้นะครับแล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าน้องละมุนนะครับผมน้องคนนี้พี่ก็แบบว่ารู้จักมาสักระยะแล้วนะครับน้องคนนี้มาทำการขอ test clan Jamemy นะครับทุกคนไหนน้องละมุนขอเสียงหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
เออน้องละมุนละเมอใช่หรือเปล่าเออน่าจะไม่ใช่นะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้จะมีผู้หญิงมาทำการ test clan Jamemy นะครับทุกคนน้องละมุนครับทำไมถึงอยากเข้า clan Jamemy ครับไหนขอถามก่อนสิ
ไม่มีแคนจะอยู่แล้วค่ะ
อ๋อไม่มี clan จะอยู่คือหา clan แล้วก็หาเพื่อนเล่นใช่ไหม
ค่ะ
ปกติน้องละมุนเล่นเอ่อ Blox Fruits บ่อยไหมหรือว่าเล่นเกมอื่น
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นละ
อืมเล่นเกมอะไรช่วงนี้
อาร์ โอ วี ค่ะ
อ๋อเล่น อาร์ วี เนาะแล้ววันนี้น้องละมุนจะเล่นผลอะไรครับเล่นผลบิ๊กมัมใช่ไหม
บิ๊กมัมค่ะ
น้องละมุนรู้ไหมครับว่า clan Jamemy เนี่ยแบนบิ๊กมัมนะแต่ว่าเห็นน้องละมุนเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆพี่ก็เลยแบบว่าจะอนุโลมให้ละกันนะครับผมยังไงก็อ่อนๆให้พี่ละกันนะโอเคไหมอ่อนๆให้พี่ด้วยอ้าวโอเคตามนั้นละกันนะครับไหนขอดูซิว่าน้องละมุนค่าหัวเท่าไหร่เอ่ยโอ้ค่าหัว ห้า เอ็ม ซะด้วยน่าจะแบบว่าตึงปงตึงเปี้ยนะครับทุกคนฉะนั้นเราจะแบบว่าเราจะไม่ประมาทนะครับใช่ไหมตึงไหมเนี่ยตึงแน่ๆ
ไม่ตึงค่ะ
เออตึงแน่ๆโอเคครับทุกคนเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับมีน้องผู้หญิงมาทำการขอ test clan Jamemy นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้จะเป็นยังไงจะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวเรากดไลค์ subscribe แล้วเราไปดูกันเลยครับผมไปกันเลยจ้าไปกันยัง
ไอค่ะ
โอเคไปกันเลยครับอืมกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเติม Robux กดผล game pass และจำหน่ายไก่ตันอยู่ใช่ไหมล่ะงั้นบักเจมแนะนำร้านนี้เลยร้าน Easy Farm ร้านดีบริการไม่โกงไม่เกรียนและแอดมินสุดใจเกเรด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจร้านรับฟาร์มแนะนำที่ Easy Farm เลยนะครับผมสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะช้าก่อนถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูงและสวยคอมสเปคเทพๆบักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have ซี พี ยู ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับมีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อนึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับจับแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดีบอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have ซี พี ยู สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่วครับทุกคนเดี๋ยวเราก็มาทำการเริ่ม test clan กันเลยนะครับบอกก่อนนะครับว่าอ่าอันนี้คือ test สามทับสองนะครับก็คือใครได้สองก็คือชนะโอเคไหมน้องละมุนได้สองก็คือเข้า
โอเคค่ะ
clan พี่เลยมาเซตในวันนี้นะครับทุกคนพี่เจมก็แบบว่าเล่นเป็นเจ้าขาไฟแล้วก็ผลสั่นพวกวีสองแล้วก็ปืนคาบูชานะครับแล้วก็จะมีเป็นผ้าคลุมกาตาโกลินะครับทุกคนเดี๋ยวมาเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าน้องละมุนพี่ก็ไม่ประมาทแล้วกันนะคิดว่าต้องเก่งแน่นอนนะครับผมแถมน้องละมุนเล่นในมือถือด้วยใช่ปะเล่นใน iPad ใช่ไหม
ไอแพดค่ะ
น่าจะแบบว่าเป็นตัวตึงนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะครับผมโอเคพร้อมแล้วบอกนะครับพร้อมยังมาโอเคลุยกันเลยลุยกันเลยดีกว่าจริงๆใน clan Jamemy สาขาหนึ่งนะครับก็มีผู้หญิงอุ้ยโอ้โหผมไปเคนมั่วเลยเมื่อกี้ clan Jamemy สาขาหนึ่งนะครับทุกคนก็มีผู้หญิงประมาณสักเอ่อสามสี่คนมั้งมีน้องถิงแล้วก็น้องอ่าสายใหม่นะครับเป็นคนดังเหมือนกันนะเดี๋ยวมันดูซิว่าน้องละมุนจะได้เข้าหรือเปล่าปุ๊บโอ้โหเสีย skill ulti เลยโดนขัดพอดีโอ้โหเอาไป สองพันก่อนน้องละมุนโอ้โหโอ้โห ทำไมมาเดือดจังเลยน้องละมุน ได้ข่าวว่าเป็นตัวตึงเอ่อผลอันนี้ใช่ไหมผลอ่าไอผล ผลอะไรนะผลบิ๊กมัมสิเออ เดี๋ยวขอแบบว่ายิงตอดตอดไปก่อนละกันโอ้น่ากลัวน่ากลัวจับมา จับไม่โดนด้วย ผลสั่นคือ skill มันมาช้ามากเลยอะ ต้องรอไปก่อนเอานี่แน่เอาไป สองพันสามร้อย โอเคโอเคโอเคปึ๊บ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 ตายไหมเอ่ยตายไหมเอ่ยละมุนละมุน อู้ละมุนไม่ตาย ละมุนคือแบบว่าดวงแข็งมาก ไปทำบุญมาวัดไหนครับเนี่ยละมุน
ลิงขบเฮ้ยไม่ใช่
อะลิงขบ <laughs> อะไรคือลิงขบ อะไรคือลิงขบอุ้ยอุ้ย เอาตรงไม่ตายเหมือนกันนะเนี่ย ตึงเอาเรื่องอะไรละมุน โอ้ยอุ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 ้ย พี่เจงก็แบบว่าวันๆอยู่เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าละมุนก็เก่งเหมือนกัน
ไม่โดน
เรียบร้อยโอเค ก็หนึ่งส่วนไปนะครับคือเมื่อกี้ก็เอาตรงนะคือพี่ buff สูงกว่านะถ้าแบบ buff เท่ากันพี่อาจจะตายไปแล้วก็ได้โอ้โหคือเมื่อกี้น้องละมุนนี่คือแบบคือ skill แบบ skill สดแม่นมากนะเอาตรงอันนี้คือแบบชมจากใจจริงนะก็คือแบบมีโอกาสชนะพี่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่แบบว่าฝีมือเล่นนะคะฝีมือก็ตึงเอาเรื่องเลยมาเดี๋ยวเรามาต่อรอบสองกันดีกว่าละมุน มาเดี๋ยวเรามาต่อรอบสองกันดีกว่าเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลา
ติดเข้าเฟซ แล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่รอเอางี้แล้วกันเดี๋ยวรอบสองนี้พี่ไปทำการเปลี่ยนผลดีกว่าเพื่อสีสันของคลิปด้วยเดี๋ยวเอางี้แล้วกันรอบสองนี้พี่น้องละมุนทำการเลือกผลเลยมาพี่เลือกผลเลย
อืมแล้วผลอุ๊ยอะไร
ผลอุ้ยใช่ไหมผลอะไรนะผลเอออ๋อผลโมจิใช่ไหมได้ชอบอุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวหยิบอุ้ยมาเลย ขอให้เปลี่ยนผลปีศาจก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเมื่อกี้เราก็นำมาหนึ่งสุดแล้วนะครับคือเมื่อกี้ก็ถ้าโดนแบบ combo ดีพี่อาจจะแบบว่าเออตายนะเมื่อกี้คือแบบเลือดเหลือ สองพัน ก็ยังแบบว่าโชคดีอยู่ที่ไม่ตายถ้าตายบอกเลยว่าโดนผู้สาวตบนะครับผมน้องละมุนนี่อายุสิบห้าใช่ไหมครับอ๋อเอาสิบสาม
สิบสาม
สิบสามอ๋อสิบสามโอเคสิบสามก็ประมาณมหนึ่งมสองเนาะโอเคมา
ค่ะ
ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเรามาต่อรอบสองกันเลยดีกว่าจืบจะเจอผลอุ้ยนะบอกเลยจะเจอพลังแห่งแป้งทอดแป้งเหนียวเดี๋ยวมันดูซิว่าจะเป็นยังไงรอบสองนี้อะมาเดี๋ยวเรามาเอ่อข้างนอกก่อนแล้วก็เริ่มยังเอายังเอายัง
อะไรค่ะ
มาเลยน้องละมุนอาจจะแบบไม่ค่อยกล้าพูดนะครับทุกคนแบบอาจจะเขินๆนะครับใช่ไหมเขินๆใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ โอ้โอ้โดนโดนโดนสวยสวยสวยมานี่มาหาพี่หน่อยมาหาพี่หน่อยมาหาพี่หน่อยละมุนละมุนละเมอละแม ปึ๊บปึ๊บเอ้า เอ้า มันรอบสองนี้คือบอกเลยว่ามันช่างไวมากๆเลย พี่รู้ว่าน้องละมุนอ่อนให้พี่ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อันนี้คือตั้งใจใช่ไหมหรือเต็มที่แล้ว
หนีไม่ได้
คือเออเอาตรงน้องละมุนเล่นใน iPad เนี่ยเล่นได้แค่นี้ก็เก่งแล้วเอาตรง iPad มันเล่นยากใช่ไหมคือแบบมันบังคับยากนะในการเออหันอะไรเงี้ยมันน่าจะบังคับยากแค่นี้ก็เก่งแล้วพี่เชื่องั้นมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บน้องละมุนเป็นเป็น main เออเป็น main เออผลผลนี้เหรอผลเออผลบิ๊กมัมเหรอ
มันเล่นง่ายดี
อ๋อเล่นง่ายใช่ไหมแล้วก็โหดด้วยใช่ไหมผลมัน damage แรง
ใช่มันโกงดี
มา อืม ผลก็โหดเจอคนเล่นโหดบอกเลยว่าอืมจะมาล็อกพี่เหรอบอกเลยว่า โอ้ยโอ้ยโดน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 โอ้โห damage แรงมากแถมกับ แถมเคนพี่เตะแตกไปแล้ว เคนพี่เตะง่ายมากเลยบอกตรง โอ้โห โอ้น่ากลัวน่ากลัว ปึ๊บโอ้ยิงยิงโอ้ยเจ็บเจ็บละมุน รอบนี้มาตึงจังเลยอะ โห เงียบมาด้วย อาจจะแบบว่าตั้งใจได้หรือเปล่าโอ้ยเคนแตกอีกแล้ว คาบูชาอย่างตึง เซิงโคตรตึงโอ้โหอุ้ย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  อ้าวอ้าวโอ้ย ต่างคนต่างแรกไม่ไม่ไม่ละมุนไม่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  โดนละมุนฆ่าแล้วจ้าเราขอจูบมาก่อน ปึ๊บปึ๊บ จับมา โอ้รอบนี้คืออาจจะแบบว่าเอาจริงหรือเปล่าเนี่ย มาตึงจังเลย โอเคพักๆไปก่อนนะครับคุณผู้ชมก็ ต้องระวังนะครับเมื่อกี้เราอาจจะแบบเกือบไปตายแล้วเกือบตายแล้ว ละมุนนี่คือแบบว่าเงียบจัดนะครับกำลังตั้งใจเล่นใช่ไหม ปึ๊บ โอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยละมุนไม่ใช่แล้วนี่เป็นยังไงพี่วันน้องละมุนต้องเอาจริงแล้วเห็นไหมละมุนเอาจริงแล้วเนี่ยเห็นไหมแบบเงียบมาเลยอันนี้ก็เป็นสองหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยพี่ว่าน้องละมุนอาจจะแบบว่าสองตาแรกอ่อนพี่ใช่ไหมดูจากฝีมืออืมเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเรียกว่าแบบทอมทอมไปก่อนแล้วก็เอาจริงทีหลังมาเอาเป็นว่าอีกสักหนึ่งตาละกันเผื่อจะแบบว่าเสมออืเป็นน้องผู้หญิงที่แบบว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับทุกคนเป็นมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยหรือเป็นเออหรือว่าเป็นอะไรมังคุดหรือเป็นเอเลี่ยน
มนุษย์ทอง
อ๋อมนุษย์ใช่ไหมเอาว่าฝีมือก็เอาเรื่องเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้พี่ก็ไม่ได้ประมาทนะครับพี่ก็เล่นแบบเต็มที่นะครับทุกคนแต่ว่าน้องละมุนนี่คือแบบว่าเอาจงเอาจริงนะครับทุกคนซึ่งเราจะแบบพี่ก็จะเอาจริงเหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเรามารู้รอบที่สี่กันเลยดีกว่าน้องละมุน โอ้โหโดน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 ปึ๊บปึ๊บ โอเคจับมาก่อน
เอา
มาหาพี่ซะดีๆโอ้
เอาเอาเอาพี่
โดนเหมือนกันไฟแรงมากละมุนที่บอกไว้เลย มันเผาตูดพี่โอ้ยมันเผาหลังพี่ ปึ๊บปึ๊บ จับมาก่อนละกันจังหวะนี้โอ้โหแรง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  skill มันก็ดูแรงจริงอะเนาะ มาเซิงตึง ปึ๊บโอเคโอเค รอบนี้ขอเต็มเต็ม อุ้ยไม่ทัน จับมา ไม่โดนนะครับถอยมาก่อนทุกคน skill นี่ไปเลย skill แป้งทอด ชอบกินแป้งไหมครับเดี๋ยวแจกแป้งให้ เดี๋ยวขอกลิ้งหน่อยแล้วกันเฮ้ยเกือบกลิ้งเข้าไปหาบูม <laughs> เกือบเกือบ เอา ปึ๊บโดนหรือเปล่า อ้าวเข้ามาโดนพี่เข้ามาโดนพี่อู้อู้ละมุนละมุน damage หนูแรงมาก damage ไฟหนูแรงมากมันมันตอดตูดพี่ มันติดตูดพี่โอ้โหเรียบร้อยเป็นยังไงล่ะครับอือพี่ว่าแล้วน้องละมุนต้องแบบว่าอ่อนให้พี่สรุปก็สองสองไปนะครับทุกคนโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับ โหดแบบนี้ก็ผ่านไปเลยครับผ่านไปเลยเดี๋ยวขอไปเปลี่ยน pirate และละมุนเข้า clan ก่อนละกันเอาว่ะคือแบบว่าแบบดูนิ่งๆดูเงียบๆแต่แบบเก่งมากๆนะครับแล้วก็เล่นใน iPad ด้วยก็สุดยอด จี จี ไปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนฝั่ง pirate ไปรับน้องละมุนเข้า clan ก่อนละกันนะครับผมจืบจืบจืบอ่ะน้องละมุนน้องละมุนเออเปลี่ยน pirate มาก่อนเอาว่ะมามามาน้องละมุนอยู่สายเนี่ยมาตรงคาเฟ่หน่อยสิโอ้โห น้องละมุนครับ
คะ
อันนี้คือถ่อมใช่ไหมเนี่ยพี่รู้น้องละมุนต้องโหดแน่ๆเลย
<laughs> ไม่ใช่เลย
โอ้โห ไม่ใช่แล้วอันนี้เก่งจริงอันนี้พี่ยอมรับเลยมาเดี๋ยวดึงเข้า clan ก่อนแล้วกันน้องละมุนชื่อว่าเออละมุนโอเคอันนี้ปกติก็เออเล่นบ้างไม่เล่นบ้างใช่ไหมเออ Blox Fruits เนี่ยแล้วแต่ลงใช่ไหมครับอืม
ค่ะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์
โอเคเดี๋ยวดึงละมุนเข้า clan เลยละกันนะครับอ่ะดึงไปเลยอ่ะรอละมุนเข้า clan นะครับผมเรียบร้อยเข้า clan Jamemy แล้ววู้ฮูบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงตัวน้อยที่แบบว่าค่าหัว ไฟว์ เอ็ม แต่ว่าโหดมากนะครับทุกคนจริงๆคนเราจะโกงจะเก่งก็บางทีก็ไม่อยู่ที่ค่าหัวนะครับทุกคนอยู่ที่ฝีมือนะครับซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณช่วงนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็เล่นไปทั้งหมดสี่ตาชนะสองแพ้สองก็ขำๆ จี จี ไปแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์ให้พี่แล้วก็น้องละมุนละเมิดด้วยนะครับผมจะขอบพระคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าคลิปหน้าอยากจะทำอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับแล้วมึงบ๊ายบายคนดูหน่อยสิ
บ๊ายบายค่ะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมปิ้ว